เคยสังเกตไหมครับ เวลาพูดถึงประเทศต่างๆในอาเซียน เรามักจะมีภาพจำบางอย่างโผล่เข้ามาในหัวทันที อย่างฟิลิปปินส์หลายคนอาจนึกถึงหาดทรายขาว น้ำทะเลใส หรือผู้คนที่อัธยาศัยดี ยิ้มเก่งและเข้าหาง่าย แต่ถ้าคุณลอง search Google ว่า why are Filipinos หรือทำไมคนฟิลิปปินส์ถึง คำถามยอดฮิตที่ขึ้นมาอันดับแรก คือทำไมคนฟิลิปปินส์ถึงร้องเพลงเก่งจัง ใช่แล้วครับ เสียงเพลงและการแสดงออกทางดนตรี ได้กลายเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์สำคัญของชาวฟิลิปปินส์ไปแล้ว เพราะฉะนั้น ASEAN Vibes กับสุขสดชื่นในวันนี้ จะพาคุณไปสำรวจประเทศที่มีคาราโอเกะกลายเป็นเหมือนกิจกรรมประจำชาติ และเรียนรู้ไปพร้อมกันว่าความรักในเสียงดนตรีและการร้องเพลงของชาวฟิลิปปินส์มีพลังต่อวัฒนธรรม และการหล่อหลอมสังคมของพวกเขายังไง
It's always present in uh, in any parties at all. Whether they go swimming, whether they go, they're just in a party in the backyard or in the garden, they always have karaoke.
พูดง่ายๆ คนฟิลิปปินส์เขาพร้อมจะร้องเพลงได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องเสียงสุดกระหึ่ม หรือระบบไฮเทคแบบบ้านเรา เพราะว่าเครื่องคาราโอเกะก็เป็นเหมือนเครื่องใช้สามัญประจำบ้านที่มีแทบทุกบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเฉลิมฉลองเล็กหรือใหญ่ เสียงเพลงก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของทุกโมเมนต์ และทิ้งความทรงจำอันตราตรึงใจให้กับผู้คนที่มาร่วมวงเสมอ ที่น่าสนใจก็คือฟิลิปปินส์ไม่ได้หยุดอยู่แค่คำว่าคาราโอเกะครับ แต่ยังพัฒนาต่อเป็นวิดีโอเกะ มีทั้งภาพวิดีโอพื้นหลัง และเนื้อเพลงให้ร้องตาม บ้านไหนในฟิลิปปินส์ถ้าไม่มีทีวีก็ยังอาจมีวิดีโอเกะ กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมร่วมสมัยที่ไม่มีใครโดน left out เลยครับ ฟิลิปปินส์ถือเป็นดินแดนที่เป็นหม้อหลอมวัฒนธรรม ทั้งจากอิทธิพลดั้งเดิมของชนพื้นถิ่น และอิทธิพลภายนอกจากสเปนและสหรัฐในยุคอาณานิคม เสียงดนตรีและการแสดงออกกลายเป็นภาษากลางที่อยู่ในหัวใจของผู้คนทุกกลุ่ม แต่จริงๆแล้วก่อนที่ชาวสเปนหรืออเมริกันจะเข้ามา เสียงเพลงก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชาวฟิลิปปินส์โบราณอยู่แล้ว ทั้งในพิธีกรรม ความเชื่อ และการใช้ชีวิตประจำวัน ดนตรีจึงไม่ใช่สิ่งที่ถูกนำเข้ามาใหม่ แต่เป็นรากฐานที่ถูกต่อยอดและผสมผสานเข้าด้วยกัน ชาวฟิลิปปินส์โบราณใช้เสียงเพลงในหลายมิติของชีวิต ทั้งการขับร้องเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย การสร้างสายสัมพันธ์ในชุมชน หรือแม้กระทั่งการแสดงความจงรักภักดีต่อเผ่าหรือกลุ่ม ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าเสียงเพลงไม่ได้เป็นแค่กิจกรรมเพื่อความบันเทิง แต่คือพลังสำคัญในการหล่อหลอมความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งในสังคมของชาวฟิลิปปินส์ครับ อิทธิพลทางดนตรีของฟิลิปปินส์ยังคงเป็นการผสมผสานรากเหง้าที่หลากหลายเข้าด้วยกัน จากชนเผ่าพื้นเมืองที่ใช้ดนตรีประกอบวิถีชีวิตและพิธีกรรม สู่บทเพลงศาสนาในโบสถ์ที่บาทหลวงชาวสเปนเคยใช้เพื่อเผยแพร่ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก และต่อด้วยบทเพลงสมัยใหม่ ที่มาพร้อมอิทธิพลจากอเมริกัน ถ่ายทอดอารมณ์ลึกซึ้ง กินใจ และท่วงทำนองที่ติดหูจนทุกวันนี้ การร้องเพลงได้กลายเป็นหัวใจของทุกการเฉลิมฉลอง และเป็นสีสันในทุกงานสังสรรค์ของชาวฟิลิปปินส์ครับ ถ้าเรากำลังพูดถึงการร้องเพลงเพื่อความบันเทิงในชีวิตประจำวัน ก็ไม่ได้มีแค่ฟิลิปปินส์เท่านั้นนะครับ ประเทศไทยบ้านเราเองก็ขึ้นชื่อในเรื่องผู้คนที่รักสนุก และรักในเสียงเพลงไม่แพ้กันเลยครับ และเสียงเพลงสำหรับคนไทยก็เหมือนเพื่อนสนิทที่อยู่กับเราในทุกเวลาครับ ไม่ว่าจะร้องเล่นในห้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆ ร้องหมอลำ ลูกทุ่งในงานวัด หรือแม้แต่เสียงกีตาร์โปร่งเบาๆ ในวงสังสรรค์ เราก็ได้เห็นบทบาทของเสียงดนตรีในวัฒนธรรมไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและมีเหมือนกันทุกประเทศ คือการร้องเพลงเป็นได้มากกว่าความบันเทิงมากๆครับ แต่ยังเป็นการปลดปล่อยความเครียดหลังวันเหนื่อยๆ เป็นพื้นที่ให้แสดงออกความเป็นตัวเอง และยังช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ซึ่งกลายเป็นเสน่ห์ที่พบเห็นได้ในสังคมไทยเหมือนกัน เป็นภาพที่อบอุ่นไม่แพ้พลังเสียงเพลงจากฟิลิปปินส์เลยครับ เห็นได้ชัดว่าดนตรีและความรักในการร้องเพลง ถือเป็นสิ่งที่ทรงพลังกับสังคมชาวฟิลิปปินส์มากจริงๆครับ และไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในอาเซียน ดนตรีก็คือหนึ่งสิ่งที่เป็นสะพานเชื่อมให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกท้อหรือเครียด ดนตรีก็คือหนึ่งทางออกที่ดีครับ แล้วพบกันใหม่กับ ASEAN Vibes กับสุขสดชื่น ในสัปดาห์หน้าครับ